ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับโออิ๋วดั้มซิ่งครับ มาดูทีมงานครับคำพีผู้ใหญ่พีครับ ก่อนจะจอดกินข้าวครับ อันนี้ เอ็น พี อาร์ ครับ เอ็น พี อาร์ ครับเครื่องเครื่องร้อยเก้าห้า ตัวนี้ใช้ไมโครครับของโกเบโก้ครับ ร้อย เอส เค ร้อยยี่ คุณครับ ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้สักกี่ตักแล้วสามตัก นี่เป็นตักที่สี่ครับ กับทีมงานครับ ทีมงานผู้ใหญ่พีครับ สายสิบเอ็ด น่าจะอยู่สายสิบเอ็ดนะครับผมก็ไม่รู้ ในต้นครับ เอ็น พี อาร์ ตอนนี้เป็นหัวสปริง ขุดสระครับ อ่าอันนี้ตักที่สอง ดูกันครับว่าจะใส่ให้หน้าเหลือกี่ตัก ทีมงานนี้ครับก็มี ลูกลูกเจ้าของเท่าแก่ครับ ขับเอง ไมโคร ชั้นแรกก็น่าจะเป็นดินทรายครับชั้นล่างก็อาจจะเป็นเหนียวผสมนะครับ เป็นทรายเหนียว ใช้โกเบโก้ครับ เอส เค ร้อยยี่ขุดครับไม่มีโหลดครับ งั้นปกติโซ่ตึงโซ่ไม่มีหลุด ต่อไปก็โอ้ยดั้มซิ่งก็จะพาไปดูที่เทครับ ครับนี่ครับทางเข้าบ่อก็ประมาณนี้ ต่อไปก็ไปดูที่เทครับ ทีมงานนี้ก็ใช้รถไถก็ฟอร์ดครับหกหกหนึ่งศูนย์เพลาเดียวครับพวงมาลัย power ส่วนเทรลเลอร์ก็ จะใช้ร็อกร็อกกี้ครับ ร็อกกี้ร้อยเก้าห้า ตัวนี้จะเป็นเทรลเลอร์ เทรลเลอร์ไม่แน่ใจว่าเป็นเพลาเดียวหรือสองเพลาเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆครับ ตัวนี้เป็นร็อกกี้ครับมีถังลมพร้อมครับ ตัวนี้โอ้สองเพาครับร็อกกี้ครับ อ่าท่านต่อไปก็หน้าเหลือบมาครับ สีเหลือบครับคันนี้สีเหลือบ เป็นเมกา เจ โอ แปด อี ครับเครื่องสองสี่นะครับ remap แล้ว บางคนก็เคยเห็นรถคันเมื่อกี้ครับสีเหลือบ เพราะว่าแต่ก่อนเห็นช่างเอี่ยวเอามา ใช้อยู่ครับ ช่างเอี่ยวเอามาโปรโมทขายแต่ตอนนี้เถ้าแก่ไม่ได้ขายแล้ว ทีมงานนี้ก็มีแต่รถสวยๆครับ จะมีเมกา มีโรโบคอป ตัวนี้ก็เป็น สีฟ้าครามครับ หรือเขียวผมว่าเขียวโกเบหรือเปล่า ครับตอนนี้ก็ ไปต่อครับขึ้นลาดยางแล้วครับไปณสถานที่ที่ลงสถาสถานีมีแหงผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันอยู่ส่วนไหนของ ของโคกกระชาย เขาบอกว่าให้ตามรถ โรบคอปสองสองสี่ศูนย์ไปครับ คันเขียว เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันอยู่ส่วนไหนครับ ครับตามมาทันแล้วครับ คันแดงกำลังจะเทครับ คันเขียวจอรออยู่ครับ นี่โอ้นี่ครับสถานีมีแหงครับ สถานีมีแหงเครื่องดื่มและอาหาร ครับตอนนี้ฟูโซ่ครับกำลังจะถอยเท ต่อไปคันต่อไปก็คือโรบคอปสองสี่ศูนย์ครับ คิวต่อไป ส่วนหน้าเหลืองก็รอครับรอคิวก่อนให้คันเขียวเทก่อน ครับ เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ คันนี้คือถือว่าสวยนะครับ อยากอยากได้มากเลยตัวนี้ สวย สองสี่ศูนย์ ตัวนี้เป็นคอมมานเรลครับ ชุดแต่งก็มีราวไฟครับ มีหมวกแก๊ป มีด้ามกระจกเลดครับ แล้วก็ฝาครอบ ราวไฟเลดครับ โอ้ราว ราวข้าง ครับ
จอดให้ลง เกียดเดินขึ้นมา
ครับขณะนี้ก็มาถึงบ่อแล้วครับ บ่อทีมงานครับ ตัวนี้เป็นโรบอคอครับ สองสี่ศูนย์ คอมเร็ว สวยครับ ออกจากออกมาจากอู่หลานกำนันสุด ครับ คันต่อไปคือคันสีแดงครับกำลังเข้าเอาดิน คันสีแดงนี้ก็เป็นฟูโซ่ครับ เครื่องคอมเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่า สองสี่ศูนย์ ไหมตัวนี้ สายดินก่อนจอดกินข้าวเที่ยงครับ